สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้ในเพจอ่าแอปฟ้าพ่อโจได้โพสต์ถึงน้องอุ๋งอิ๋งแบบนี้พี่น้อง เพิ่นโพสต์เนี่ยรูปอีหลาขึ้นมาแล้วเพิ่นบอกว่า จังแม่นเพิ่นงามเนาะ จังแม่นเพิ่นงามเนาะ จังแม่นเพิ่นงามเนาะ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 ว่านะพี่น้อง บอสโจได้โพสต์ถึงลูกสาวเมื่อคืนนี้แล้วก็ได้ลงลงรูปนี้เนื่องมาจากเมื่อคืนอีหลาเป็นงานอะไรสดเนาะอีหลามาในลุคสีอ่ากระโปรง มันชมพูอมสีโอรสตาฮักแห้งตาฮักแห้งจนบอสโจทนไม่ไหวพ่อโจต้องมาโพสต์หาลูกสาว ลูกสาวงามหลายพี่น้อง อีหลาน่าฮักแห้งเมื่อคืนบอสโจจนได้ทดเมนมาพี่น้อง พี่น้องให้ลูกนี้อีหลาจากคะแนน อ่าคะแนนเต็มสิบอะพ่อพ่อแม่พ่อแม่แม่ เอฟ ซี ให้ไอ้ลูกสาวอะกี่คะแนนจากรูปของเมื่อคืนเนาะโอ้ยเหมือนตุ๊กตาบาร์บี้เลยน้องหญิงเมื่อคืน จนพ่อโจทนไม่ไหวต้องออกมาโพสต์จังแม่นเพิ่นงามเนาะจังแม่นเพิ่นงามเนาะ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 ผมซ่านเพิ่นสะออนลูกสาวเพิ่นแห้งก็เป็นตาสะออนเนาะพี่น้องเนาะลูกสาวก็น่าฮักกะดออีหลาอุ๋งอิ๋งเมื่อคืนน่าฮักแห้งสุดยอด แล้วก็ไอ้มีอีกโพสต์น้องๆใหม่โพสต์หาอุ๋งอิ๋งก็จะเป็นน้องใหม่แล้วก็น้องหมิวเนาะอันน้องหมิวก็ได้โพสต์หาพี่อุ๋งอิ๋งถ่ายรูปกับเอี้ยแล้วก็โพสต์รูปนี่เลยพี่น้องน้องหมิวโพสต์หาพี่อุ๋งอิ๋งบอกว่าไอดอลของลาแหละเป็นคนที่ทำให้น้องหมิวมีแรงผลักดัน และมีกำลังใจทำงาน แล้วก็ใส่อีโมจิรูปหัวใจพี่น้องแล้วก็รูปไปนี่แล้วก็แฮชแท็กหมิวชนทิชา สาวน้อยลำเพลินโชว์ว่าซ่านพี่น้องเบิ่งดูล่ะเด็กน้อยไอ้น้องน่ะเป็นคนอ่าจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้องมาจากจังหวัดร้อยเอ็ดมีพี่อุ๋งอิ๋งอ่ะเป็นแบบอย่าง อยากมีชีวิตที่ดี อยากดูแลครอบครัว มีพี่อุ๋งอิ๋งเป็นไอดอลก็มาเดินตามฝัน เดินตามฝันได้มีโอกาสอ่าดีๆ จากบอสโจจากองค์กรสาวน้อย รับเข้ามาในอยู่ในสังกัดสาวน้อยลำเพลินโชว์ก็อยากหาเงินให้ครอบครัวนะเบิ่งดูพี่น้องเด็กน้อยสิบสามปี มีความคิดอยากสิช่วยพ่อช่วยแม่ช่วยครอบครัวหาเงินจะแม่นรู้จักความคักเนาะพี่น้องว่าบ่อายุสิบสามปี เดินทางมาจากอ่าร้อยเอ็ดพี่น้องเป็นคนร้อยเอ็ดเนาะน้อง ได้มาอยู่ชายคากับบอสโจแล้วก็ดีใจนำน้องเนาะอยู่ในสังกัดสาวน้อยลำเพลินโชว์ก็ขอเป็นกำลังใจให้อีหลาเด้อขอให้มีความสำเร็จดูพี่อุ๋งอิ๋งเป็นตัวอย่าง เอ่อ ขยันตั้งใจเอา กะแม่อันนี้ก็ซ้ำแม่นี่ล่ะพ่อก็อายุหลายแล้วก็ห้าสิบเดี๋ยวสิห้าสิบสองแล้วพี่น้อง ก็ขอเป็นกำลังใจให้อีหลาเด้อประสบความสำเร็จตามที่หนูตั้งใจเบิ่งเบิ่งพี่อุ๋งอิ๋งเป็นแบบอย่างเอาเนาะ อ้าวแล้วอีกคนหนึ่งพี่น้อง น้องวันใหม่ น้องใหม่อวันตยา ก็ได้โพสต์หาอุ๋งอิ๋งคือกัน โพสต์หาไอ้อุ๋งอิ๋งคือกัน น้องโพสต์บอกว่า คำว่าไอดอล คือต้นแบบและแบบอย่างของความสำเร็จ แต่ก่อนใหม่เคยคิด ว่าอยากมายืนถ่ายรูปอยู่ข้างศิลปินที่ชื่นชอบ และปัจจุบันความฝันของใหม่ได้เป็นจริงแล้วค่ะ ขอบคุณพี่อุ๋งอิ๋งที่คอยเป็นแรงผลักดันให้ใหม่ในวันนั้น จนใหม่ได้มายืนบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงในวันนี้ แล้วก็แฮชแท็กพี่อุ๋งอิ๋ง